Steamer เทคโนโลยีในแอร์ Daikin เทคโนโลยีที่ช่วยกำจัดไวรัสได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยสลายเชื้อโรคและก็สารก่อภูมิแพ้ในเครื่องปรับอากาศ ซึ่งจะพบด้วยกันใน สาม รุ่นของ แอร์ Daikin ก็คือตัว เค แซด Series ตัวท็อปสุดประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด ห้า ดาว และตัวรองท็อปประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาวในรุ่น เค เอ็ม Series และอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่น เค ซี Series ซึ่งรุ่นนี้จะมีขายเฉพาะในห้างเท่านั้น และ เค แซด ขึ้นชื่อว่าตัวท็อปแล้วพิเศษกว่านั้นอีก นอกจากจะมี steamer ที่ช่วยกำจัดเชื้อไวรัส แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ภายในเครื่องปรับอากาศแล้ว ยังมี Active Plasma Ion ที่ช่วยกำจัดภายนอกเครื่องปรับอากาศได้อีก กำจัดโดยการปล่อยประจุลบ จับกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สารก่อภูมิแพ้ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ ซึ่งยืนยันผลการทดสอบจากสถาบันชั้นนำไม่ว่าจะเป็นมหาลัยมหิดลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็มหาวิทยาลัยที่โตเกียว มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์โอคายาม่า ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไลน์ร้านเลิศศักดิ์แอร์ แอท แปดสองหนึ่ง ดับเบิลยู เอ็น ที เอ็ม วาย ดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางตามนี้เลย ฝากติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ